สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาอัปเดต Reference BAM Online Aerobic Plate เขาใน Chapter 3 ซึ่งเปลี่ยนจากเวอร์ชัน2001 มาเป็นเวอร์ชัน2025 ประกาศใช้เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา BAM Online ได้เปลี่ยนช่วงการนับจำนวนเชื้อจุลินทรีย์ทั่วไปจาก 25-250 CFU per plate มาเป็นรับช่วง 15-300 CFU per plate และยังมีวิธีการคำนวณที่ซับซ้อนในแต่ละ plate ทำให้นักจุลชีววิทยางุนงงเพิ่มความยุ่งยากและทำให้สับสนดังนั้น ดิฉันจึงอีเมลไปถาม Dr. Goudong Research Microbiologist ของสถาบัน BAM online ว่าดิฉันพยายามคำนวณตามวิธีที่อัปเดตในเวอร์ชั่นใหม่แล้วพบว่าค่อนข้างยุ่งยาก ใช้เวลานานแล้วถามต่อว่าเราสามารถใช้สูตรเดิมคำนวณได้หรือไม่ แค่เพียงเปลี่ยนช่วงการนับเป็น 15-300 CFU per plate เพราะสูตรใหม่ซับซ้อนอีกอย่างเราคุ้นเคยกับสูตรเดิมแล้ว Dr. Goudong ตอบมาว่า yes you can นั้นหมายความว่าได้เราสามารถใช้สูตรเก่าคำนวณได้ โปรดรอดูว่าเวอร์ชั่นใหม่ที่แก้ไขจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ช่องช่อมาลีตื่นสายค่ะ